ครับ สวัสดีครับ อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณน้าๆเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ที่คอยเป็นห่วงกบลุงใหญ่เรื่องการโดนก๊อป ก็มีหลายๆคนส่งรูปส่ง ทุกอย่างเข้ามาให้ดูว่า นู่นนี่นั่นว่าเนี่ยเริ่มแล้วนะ อย่างนั้นอย่างนี้ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดจะออกมาพูดหรอกครับ แต่ก็ทนกระแสไม่ไหว ที่น้าๆส่งรูปมาให้ดูว่านี่ของจริงไหม นี่ของปลอมไหม นี่ของแท้หรือเปล่า นู่นนี่นั่น ก็เลยจะมาอธิบายว่า ก็ไปปรึกษาลุงใหญ่มา เอาเรื่องนี้ไปปรึกษามา บอกว่าลุงใหญ่ทำไงดี ว่ามีคนจะก๊อปเหยื่อ มีคนก๊อปหลากหลายรูปแบบ แกพูดมาประโยคเดียวเลยครับ ไม่ต้องกลัว แกมั่นใจในจิตวิญญาณ และศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายของคนทำเหยื่อที่ดีทุกๆคน ของคนเหล่าเหยื่อเองอะแกบอกว่าแกมั่นใจเลย ในจิตวิญญาณลึกๆ ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะมาโดนจะเอาศักดิ์ศรีของตัวเองอะ มาให้คนดูถูกว่า นี่มึงทำเหยื่อก๊อปลุงใหญ่นี่หว่า มึงทำเหยื่อก๊อปนี่หว่า มึงไม่คิดเองว่ามึงไม่ทำเองวะทรงนู้นทรงนี้อะไรเงี้ย ก็ ลุงใหญ่แกบอกมาอย่างนี้ฮะ แกมั่นใจเลยครับ ว่าลูกผู้ชายศักดิ์ศรีจิตวิญญาณของคนทำเหยื่อทุกคนอะ ไม่มีใครจะมาก๊อปแน่นอน แกมั่นใจและแกรับประกันครับ ว่าสามารถผู้ใช้ผู้บริโภคสามารถซื้อได้กบทุกคนที่ว่าเหมือนก๊อปเหมือนอะไร ไม่ใช่แน่นอนครับ ลุงใหญ่แกบอกว่าอย่างนี้ ไปอุดหนุนกันได้เลยครับเหยื่อคนไทยด้วยกันฝีมือคนไทยด้วยกัน ก็ ผมฟังแล้วผมน้ำตาจะไหลเลยโอ้ ก็คือก็เท้าความไปก่อนเลยเรื่องกบกระโดดเนี่ยลุงใหญ่แกก็บอกมา ไม่มีใครหรอกที่จะตื่นมาแล้วเฮ้ยนึกขึ้นได้มาทำฟันกบเลยโชะโชะโชะทรงนี้ทรงนั้น ทุกคนก็จะต้องเสพสารเสพข้อมูล เรื่องทุกๆอย่างเสพดู YouTube ดูนู่นนี่นั่นมาแล้วก็มาในจินตนาการของตัวเอง ว่าอยากให้โดดแบบนี้อยากได้ทรงนู้นทรงนี้ ก็จะมาฟันมาทำทุกอย่างอย่างลุงใหญ่เองก็บอกตรงไม่ได้คิดเองหรอกครับกบกระโดดเนี่ย ก็พูดตรงๆก็ ไปศึกษาดูข้อมูลของกบหลายๆค่ายทุกอย่างทุกๆคนนะฮะทุกๆกบทุกๆแบรนด์ทุกๆค่ายนั่นแหละครับคือการที่เราเก็บเกี่ยวข้อมูล แบบนี้นะครับคือการพัฒนาของเหยื่อปลอม ของประเทศไทยของเรา ก็แล้วผมเชื่อเลยครับว่าเหยื่อปลอมของไทยต่อไป จะต้องแบบว่า ไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน ถ้าทุกคนมีการพัฒนามีการทำการบ้านมีการเสพข้อมูลเสพ ว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนถึงไหนกันแล้วผมดีใจครับ เรื่องการโดนก๊อปไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงเลย แต่ก็มั่นใจครับทุกๆคนมีศักดิ์ศรีและจิตวิญญาณอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วงครับ ก็และก็ยังมั่นใจนะพี่ๆน้องๆว่า ผมเชื่อว่ายังไงก็ ยังรักและยังศรัทธาในแบรนด์ลุงใหญ่อยู่ ก็อุดหนุนทุกๆค่ายครับ ไม่จำเป็นต้องของลุงใหญ่อย่างเดียว ของผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกของใครดีของใครน่าใช้เราลองเสพลองซื้อกันดู ครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วยังไงก็ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เรื่องการโดนก๊อป ลุงใหญ่บอกมา <laughs> ครับผมสวัสดีครับ